คำพยากรณ์ครับสำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนธันวาคม 2024 นี้มาดูกันครับว่าราศีตุลนะครับภาพรวมงานเงินความรักโชคลาภนะครับจะเป็นอย่างไร ภาพรวมสำหรับชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลเนี่ย อาจจะต้องให้ความสำคัญครับกับความสมดุลในชีวิตทั้งในด้านการงานความสัมพันธ์และสุขภาพของคุณคุณอาจจะต้องปรับตัวกับสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดแต่ความสามารถในการวางตัวและความคิดรอบคอบจะช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่น การงานครับการงานของราศีตุลในเดือนนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องใช้ความพยายามและการจัดการที่ดีคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่มีความท้าทายแต่หากคุณสามารถที่จะแสดงความคิดสร้างสรรค์และแก้ไขปัญหาอย่างชาญฉลาดได้คุณก็จะผ่านมันไปได้ งานของคุณจะได้รับการยอมรับและส่งผลต่อความก้าวหน้าในอนาคตนะครับสำหรับใครที่มองหางานปรับเปลี่ยนงานนะครับเดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสเข้ามาหาคุณนั่นเอง คำแนะนำครับเน้นการทำงานเป็นทีมและสื่อสารที่ชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดนั่นเองก็อาจจะต้องใช้ความสามัคคีคุยกันมากขึ้นในทีมคุยกันมากขึ้นนะครับกับหัวหน้าลูกน้องหรืออะไรแบบนี้นะครับเพื่อลดข้อผิดพลาดนะครับ การเงินครับ การเงินสำหรับชาวราศีตุล เป็นอย่างไรมาดูกัน การเงินของคุณในเดือนนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานประจำที่คุณทำหรือ รายได้พิเศษถ้าคุณทำงานหลายหลายอย่างนะครับมันก็อาจจะมี ดอกผลกำไรต่างๆเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นหรือการลงทุนที่เคยได้ลงทุนไว้นะครับก็อาจจะเห็นผลลัพธ์ของมัน แต่ค่าใช้จ่ายนะครับของคุณก็อาจจะมีมากขึ้นในช่วงแบบปลายปีเนาะเพราะว่าเดือนนี้มีหลายเทศกาลเลยนะครับดังนั้นในเรื่องราวของการเดินทางการท่องเที่ยวหรือของขวัญอะไรแบบเนี้ย ก็ให้คุณ จัดการบริหารการเงินให้ดีนะครับคำแนะนำก็คือ จัดการงบประมาณอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงรายจ่ายที่เกินตัว ความรักครับ คนโสดเนี่ยคุณอาจพบคนที่คุณสนใจ ผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานหรือเพื่อนของคุณนะครับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจเป็นไปอย่างราบรื่นหากคุณเปิดใจและแสดงตัวตนอย่างแท้จริงนะครับก็คือแบบมีคนเข้ามาคุณคุยเรียนรู้กันเปิดโอกาสให้กันอะไรแบบเนี้ย คนมีคู่ครับความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยทีเดียวแต่ควรระวังในเรื่องราวของความตึงเครียดจากการสื่อสารนะครับที่ไม่ชัดเจนนะครับ การแบบ ความคิดไม่ลงรอยกันบ้างอะไรแบบเนี้ยการพูดคุยและการใช้เวลาใกล้ชิดกันจะช่วยให้ความรักของคุณแน่นแฟ้นมากขึ้น คำแนะนำนะครับใช้ความเข้าใจและความใส่ใจในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กัน สุขภาพครับสำหรับชาวราศีตุลสุขภาพของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ควรระวังปัญหาที่เกิดจากความเครียดและการทำงานหนักเกินไปการออกกำลังกายเบาๆและการพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและพร้อมรับมือกับทุกๆสถานการณ์นั่นเอง คำแนะนำลองหาเวลา ทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายทำสมาธิเดินออกกำลังกายหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ฟังเพลงสมาธิก็ได้นะครับ โชคลาภครับโชคลาภสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ ปานกลางสำหรับเดือนนี้คุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆจากคนรอบตัวหรือการเชื่อมต่อหรือมี connection ใหม่ๆนะครับแต่การเสี่ยงโชคโดยตรงอาจจะไม่ใช่จุดเด่นสำหรับเดือนนี้เท่าไหร่ เลขนำโชคของคุณนะครับ57แล้วก็17ครับ17นั่นเอง นี่ก็คือราศีตุลครับ